ครับท่านผู้ชม เมื่อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับ สายฟ้าพารวยครับผมเมื่อนี้ก็มีโอกาสได้พาท่านผู้ชมมาติดตามเบิ่งแนวทางโชคลาภแนวทาง รัฐบาลเนาะครับผม ใส่สติวิจารณญาณในการรับชมรับฟัง มีโอกาสพามาส้มเด็กลาง กับปูสามแปดเนาะครับเลขสูตรเพิ่นก็บ่ค่อยพลาดเนาะครับผม ก่อนจะไปรับส้มคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สายฟ้าพารวยนำนะครับผมไปเบิ่งนำกันครับ
เดี๋ยวมีเท่านั้น
งวดก่อนงวดก่อนเพิ่นให้ศูนย์กับหามันก็ออก
ค่ะ
สองสามติ
มันไปขึ้นบนเด้มันลอยไปขึ้นบนทั้ง
โอ้ยขึ้นบนให้เจ้าถืออยู่ตัว
ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
โอ้ยก็เลขสูตรปูเนาะ
ค่ะ
ให้เจ้าถืออยู่
หนูก็บ่จับใส่กันคือจังงวดก่อนงวดก่อนจับใส่กันผลบ่เข้ามันมันเข้างวดนี้โอ้
ก็เข้าตัวกันปูเด้สองศูนย์ลองสองสาม
แม่นอยู่ ลอตเตอรี่สองศูนย์มันปูก็ซื้อ
แปด แปดสองสามหกแปดสองสามห้าคน
ค่ะ
เจ็ดหนึ่งสอง แปดสองสาม สามเก้าสี่เก้าตัว
นี่ก็มาตามปูสามแปดนะครับท่านผู้ชมเพิ่นก็เขาทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าก็
นี่แดง
สิว่า
นะ
มันจะเขาได้ยังไงเนาะก็ติดตามเพิ่นผู้ใดติดตามเนาะก็สิเป็น
นี่อันนี้ก็บ่พิเศษเลย
ปูสามแปด
นี่รับสิบรับเงินมัน
ยังบ่พลาดแต่เที่ยยังเขามาตลอด
นี่ดินั่นดิสองสามสองศูนย์ปูให้ที่แรกเรียกปูให้สองศูนย์กับสองสามแบบที่แรก
ค่ะ แม่นค่ะ ปูให้สองศูนย์กับสองสามที่แรก
ที่แรกเด็ดนี่
ไปอัดเอาแต่สองศูนย์เด้
เอากับปูมั่นใจสองศูนย์เนาะ
ค่ะ
โอ้ยเป็นไร
ลอตเตอรี่ก็ซื้อน้ำปูไปตั้งหลายเด้สองศูนย์
มาสองสามเนาะ
อืม
มาตัวรองเนาะปู
เอา มาดิ
มันออกว่าละปากกาปู มันมีเออเลขเลขเลขมันเข้าอะไรอยู่เด้
ท่องก้นมัน
มันเข้ามาแล้ว
รับทิพย์แล้วเก่าเดินนี่รับทิพย์ทุ่มเก่าเดินนี่แล้ว
อันนี้รักมันบ่ค่ะ
รับทิพย์มันรับเงินบ่เขา
อืม
หลักสิบ
รับทิพย์ทุ่มเก่านี่
อันนี้เป็นหลักสิบ
แปดสองสาม
อืม ชุ่มนี้เด้อมันเด้อ
อันนั้นเป็นหลักสิบแล้วครับเป็นเลขสามตัวนะมีแปดมีสองมีสาม
แปดสองสาม
รับทิพย์หาตัวใช้เก่าตัวเดียว เนี่ย
หลักสิบหาโต
รับสิบห้าตัวนี่ ใช้เก่าตัวเดียว
หลักสิบหลักสิบห้าตัวก็มีสี่มีห้ามีเจ็ดมีเก้ามีสอง
รับไง เออเนี่ย เจ็ดศูนย์นี่นี่เด้
เอาคนบอกทั้งทั้งคนบอกปัว
เออ เจ็ดศูนย์หนึ่ง สามสี่
สามสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่
อันนี้คือหลักสิบ
เจ็ด ศูนย์ หนึ่งสามสี่ เขียนหลักอะไรเพื่อนน้ำเนี่ยปัว เขียนหลักหลักสิบ อืมอันนั้นหน่วยข้างบนหน่วย
นี่ฮะอันมวยเด้อมาไปมาก็เขียน
อ่ะ
หน่วยมือ
ที่เขียนให้ ถือไว้เลย สี่ห้าเจ็ดเก้าสอง
สี่ห้า
สี่ ห้า
ห้า
เจ็ด เก้า
เก้าสอง
เพื่อจะจับคู่ให้เนาะอันนี้เป็นคือเป็นสูตรนะคะแต่ว่าก็ยังเน้นเก้ากับสี่
นี่เด้อนี่เด้อ
หนึ่งเก้า
เข้ากันกับสาม
เอา
อืม
หลักสิบ
ตัวนี้ก็พอแล้ว
อ่ะ
อันซื้อซื้อหาตัวนี่เอาเก้าลงท้ายตัวเดียว
อันนั้นเลขติดเลขติดไหนคือแปดกับสองกับสาม
เออ แค่นั้น ก็ลงท้ายตัวเดียว เห็นบ้านเดี๋ยว
อันนี้อันนี้คือเป็นเลขติดเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่เห็นมั้ยมัน นี่มัน สองกับสามเห็นปลูกมาสองโอ้ศูนย์กับ สามเห็นบ้านสองศูนย์สองสาม
อ่ะ โอ
ที่แรก้ นี่ห้าก้อนแล้วหกเก้ากูให้ตัวเดียวนี่
ค่ะ
หกเก้านั่นเห็นบ้าน
อืม
นี่แล้วเงยมันบ่พีเทียเด่น
ค่ะ
แล้วทิพย์มันเพื่อนี่
ค่ะ
เจ้าเบิดบ้า <laughs> หลายตัว
แม่นอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นเลขติดแต่ว่าให้ปู่ให้เด่นให้เด่นเก้าไปรักหน่วยบ่
เอาเบอร์
เออก็รับเงินตัวเดียว
เก้ารักหน่วยก็สิ
นั่นแหละใส่ตัวเดียวเลย
เอาตามเนาะ แปดเก้า สองเก้า
เอาชุ่มลักทิพย์อัน
สามเก้า
เออเออเออเนี่ย
นี่เนาะ คันลักสิบก็จะเป็นสี่เก้า
เออเอาหาตัวพ่อแล้วหันแต่ว่าเน้น
อันนี้ก็สามเก้ามาจากนี้เนาะ
เออนี่ละเอาใส่เท่านั้น
มันนี้เขาก็เป็นสี่เก้า นี่ ตามที่แยกๆออกมาแล้ว
นั่นแหละ
คือแบบ นี่คือจังเอาแปดเพิ่นแล้วก็แปดเก้าเป็นบ่
เออ
สองเก้าสามเก้าสามกับสามนี้มันก็มีอยู่แล้วแล้วก็เป็นสี่เก้า
เออแล้วเอาแต่ตัวชุ่มนี่แหละเอาแต่ชุ่มนี่ติดเด้น
อืมนะฮะ
มันถือดีอยู่ชุ่ม
เจ็ดศูนย์หนึ่งสามสี่
อืม
เออนี่
เอามาติดเก่าเนาะค่ะ
ติดเก่าอย่างเดียว
บอก
เนี่ย
เอาละซุ้มนี่เดี๋ยวสั่งก็คือว่าเลขติดอันนี้มันมาแต่ใส่สัน
ติดอยู่แล้วมัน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 เขาชุ่มนี่เด้มันบ่เข้ากันกับชุ่มนี่
โอ้
อันนี้มันก็บ่ผิดเด้
อันนี้สันก็เอาไปเลขติดซุ้มนี่
เออมันติดสามตัวเดียวอยู่
สันก็เอา โอ้เมื่อกี้นี่
ห้าเก้า
ก็คือเอามาติดเทิงแต่ว่าบ่แม่น
เออบ่
เอาเอาที่นี่ก็จะมี
มันติดสามตัวเดียวถึงถึงติดสามลักทิพย์มัน
ค่ะ เดี๋ยวมันมามามาตีบางตารางเจ็ดเก้า
เก้า
ศูนย์เก้า
เก้า
หนึ่งเก้ามันก็เลขหลายตัวแต่ว่าห้างกันนั้นเนาะ
เก้า สามเก้า
สามเก้า
เออเอาใส่เอาใส่ศูนย์เก้ากับสี่
สี่เก้า
สี่เก้า
เก้าเท่านั้นตัวนักมัน เห็นบ่
ศูนย์
ศูนย์เก้าสี่เก้าสองตัวพ่อ
อ๋อ
ศูนย์เก้ากับสี่เก้าเป็นตัวหนัก
เออ
สี่เก้านี่ว่าศูนย์ดับเนาะแต่ว่าก็พิจารณาเอา
เนี่ย
กันนี่ได้เลขมันก็ว่าซ้ำกันอยู่มีสามกับเป็นอาจจะเป็นเด่นก็ได้
อืมมี
คือคือ
มีเด่นกับสาม
คือมันคือเด่นสามเนาะสามมาสองตัวมันประกบก็คือมาแห้ง
เออ เออนั่นแหละ
เอาเป็นมาแห้งสินะ
อืมแม่นอยู่
เพราะว่า เลขติดเพื่อนเลขกับเลขกันมันจับคู่กันมามันก็มีข้างบนนำ
แล้วเมื่อเอาเก้าตัวเดียว
รักหน่วยเอาเก้าตัวเดียว
เห็นบ่มันสามมันมันใจสามที่ที่แรกหมู่เขาเจ้าว่าสองศูนย์โอ้ย
ฮะ
กินแล้วมัน
อันนี้อันนี้ก็จะเป็นหลักหน่วยเนาะมีเจ็ด มีศูนย์
นี่
มีหนึ่ง
โอ้ยเสียดายแฮะ
มีสาม
ปูถือป่ะค่ะปู
มีสี่
บอกเลยว่า
เอาปูก็ใหายเป็นตัวร่องไปอยู่
โอ้ตัวร่องอยู่แหละ
หลักสิบ
มือพ่อเอาซ้ำ
ปูเบาเล่นบ่
บอก
แต่ว่าคนคนถือน้ำปูอยู่เด้เพราะว่าเขาเจ้าน่ะ
เก่าเรื่อง ยังว่าถืออยู่คนถือหลายอยู่
เขาเจ้าว่าเป็นตัวร่องเนาะเขาเจ้าสื่อกันไว้
หลักหน่วย
โอ้ยเสียดอก
แต่ว่าพอตามมาแล้วออกจากสองศูนย์น้ำปูเด้
ก็ซื้อแล้วสองศูนย์นั่นแหละ
ว่าเอาประกันสองสามหมอบ่เอาตัวนี้ล่ะเด้
โอ้ยเสียดายแห้งมาก
เดี๋ยวแฟนคลับเพิ่นสิ บ่เห็นตัวเลข
อยู่นี่ก็มีสองสามเนาะมามาตัวสองสามเนี่ยน่าเบิด
อืม เบิ่งเอา
อืมเดี๋ยวสูตร
กษัตริย์ แคปหน้าจอไปเลย
สูตรตัวหัวเก่ามันเข้ากันหลายมันได้คู่เดียวตัวนี้
จังหวะที่เน้นๆเนี่ย
งวดนั้น นี่นี่
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นหลักหน่วย
คือ งวดนี้สูตรตัวหัวเก่าตัวเดียวนั่นคือสูตรเก่าอืม งวดนี้
ค่ะ
สูตรตัวเดียวตัวหัวเก่านั่นคือสูตรเก่า
ศูนย์เก้าตัวเดียวเล่นบ่ครับ
คือศูนย์เก้าตัวเดียวเลยบ่คะ
เออสูตรเก่าตัวเดียวหัน
ตัวเลขล่างปูนี่แน่นอนอยู่เด้
สูตรตัวหกเก้านี่คือศูนย์เก้าตัวเดียวเลย
มันบ่ค่อยพลาดเด้
สูตรเก่าตัวเดียวหัน
ตามสูตรปูเป๊ะเลยนะ
ร่องร่องกันที่เก่าเท่านั้นมีเท่านั้น
ร่องกับสี่เก้า
กับสามเก่ามีสามคู่เด้อ สามเก่า
สามเก้า
เออมีเท่านั้น
สี่เก้าแต่ว่าเน้นสุดนี่คือศูนย์เก้าเนาะค่ะปูเนาะ
เออน่ะ เออส่วนเก่าเด้อนี่สูตร ถือมาสิบกว่าหมดเด้ ดูส่วนเก่านี่เนี่ยมาผิดบางหัน
ศูนย์เก้าถือมาสิบกว่าแล้ว
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้สำหรับ
มา ตัวเดียวตัวเดียวนี่
เลขปูสามแปด เอาถูกศูนย์มาส้นกันเลยอันเหาะ
นั่นแหละ
มันก็เลยศูนย์เก้าตัวเดียว
นั่นแหละในส่วนเก่าตัวเดียว
ค่ะครึ่งครึ่งงวดอันครึ่งงวดหกเก้าวางตัว
นั่นแล้วคือกันแบบเดียวกันเลย
ส้นแล้ว
ส่วน
โอ้ซื้อซื้อลอตเตอรี่ปูอีดอกอันศูนย์เก้า
งามอยู่เด้
ศูนย์เก้า
เนาะ งวดเมื่อกี้ยังได้หลายซื้อน้ำปูไปอยู่ลอตเตอรี่สองศูนย์ก็ได้เนาะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไปสำหรับเลขปูสามแปด
เก้าไทยเด้อเก้าไทยตัวเดียว
หลุดเลยที่ครับคือบ่หลุด
ล่าง เก้าไทย
อืมก่อไทย
เก่าไทยเนาะค่ะ
เอาฝากไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะคะ
ล่างยังเดียวที่ลอตเตอรี่ไว้รถเก้าไทยไผมักตัวเล็กกับถ้าเบิ่งเด้อมันสิเก้าลงคือกัน
ล่างอย่างเดียว ไม่ต้องกลับ
คือหกเก้าแล้วนี่ มันสิลงหกลงเก้า
เด็กปูนี่แปลกแน่เนาะ
บางหันคือกันโอ้ยเสียดายอยู่สามสองสาม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
เอานะคะท่านผู้ชมพิจารณาเป็นนะคะแนวทางของปูสามแปดเนาะ
ครับผม แนวทางปูสามแปดก็ เพิ่นก็ให้แล้วเนาะครับผมอัน เรียกล่างเพิ่นก็บ่ค่อยพลาดเนาะครับผม งวดก่อนนี่ก็ สองสาม สองศูนย์เนาะครับผม เบิ่งแบบใส่สติวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อครับ ถ้ามีโศกมีลาภ นำเพิ่นเนาะครับ สนับสนุนรัฐบาลเพิ่นคือเก่าพุ่นละครับแนวทางรัฐบาลเนาะครับผม สำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้สายฟ้าพารวยนำเด้อครับผมครับขอบคุณครับ